สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เวลาตอนนี้เกือบสามทุ่มประเทศไทยเราก็จะมีไลฟ์สดเรื่องกับฝรั่งนะครับ ที่ทำร้ายร่างกายคนไทยนะครับ เราก็ติดต่อทางแพทย์นะครับ ได้เรียบร้อยหมดแล้วโดนกระทำต่างๆนานาตอนนี้เราตั้งกลุ่มแล้วช่วยช่วยเหลือเขานะครับผมเนาะ วันนี้ เอฟ ซี ทุกท่านครับ คนไหนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ด้วยในการไลฟ์สดเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เราจะแก้ปัญหากันยังไงดีสำหรับฝรั่งที่มาทำร้ายร่างกายคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เรื่องนี้นะครับก็ จะบอกไว้ก่อนว่า สำหรับคนไทยที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับผมเนาะอยู่ที่ไหนก็บอกด้วยนะครับ จังหวัดไหนก็บอกด้วยนะครับสำหรับสวัสดีครับคนโคราชที่โดนกระทำครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ก็พยายามที่จะเดินเรื่องให้ดีที่สุดนะครับเนาะโอเค เดี๋ยวผมจะเชิญ คุณอำนาจนะฮะนักกฎหมายมาพูดคุยกันนะครับว่าอะไรเป็นไงบ้างนะครับผมเนาะ โอเค มาครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณอำนาจครับผมได้ยินไหมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเค
ได้ยินครับสวัสดีครับ
ได้เอ่อตอนนี้ผมให้ติดต่อไปกับทีมงานของที่โดนกระทำสามีสาชาวเยอรมันที่ตบตีหมอที่ประเทศไทยเป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็ รายละเอียดเข้าใจว่า เอฟ ซี ส่วนหนึ่งก็น่าจะพอรับทราบนะครับจากข่าวสารและก็
อืม
ที่ติดตามกันนะครับแต่ว่าบางส่วนก็ยังไม่ทราบขออนุญาต อธิบายนะครับแล้วก็
ครับ
เพิ่มเติมในข้อเท็จจริงอย่างนี้นะครับว่า
ครับ ครับ
ประเด็นก็คือฝรั่งคนนี้เนี่ยเป็นคนเยอรมันนะครับไป
ฮะ
รักษาตัวนะครับก็ปวดฟันเพราะงั้นเถอะ
อ่า
นะครับแล้วก็ไปรักษาตัวที่คลินิกทำฟันนะครับในพื้นที่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน
ครับ ครับผม
นะครับอ่าก็พอเข้าไปเสร็จปั๊บรู้สึกเหมือนเหมือนมีอาการปวดฟันนะครับแล้วก็เหมือนมีอาการหลอน
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
อ่าเหมือนมีอาการหลอนแล้วไม่รู้เหมือนคล้ายๆแบบ ระแวงอะครับ
ครับ
เออ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาเหมือนมีอาการที่หวาดระแวงกลัวไม่ไว้ใจคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แล้วทีนี้หมอก็ทำการรักษา
ครับ
นะครับทั้งหมดที่ได้รับความเสียหายมีทั้งหมดสามคลินิกนะครับเป็นคลินิกทำฟันทั้งสามคลินิกเลย
ครับผม
นะฮะอ่าก็คือพอเข้าไปเสร็จปั๊บอยากจะให้ทำแบบนี้แบบนี้อะไรเนี่ยครับวันนี้ผมคุยกับคุณหมอคลินิกคลินิกหนึ่งนะครับแต่คลินิกเนี้ย
อืม
ไม่ได้มีคนได้รับบาดเจ็บ
อืมอืม
แต่มีข้าวของเสียหายนะครับสาเหตุที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าหนีทัน
ครับ อ่า
นะฮะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำแต่ว่าหนีทัน
ครับ ครับ
นะครับ <coughs> ประเด็นก็คือคุณหมอบอกว่าเขามาด้วยอาการปวดฟัน
ครับ
นะครับพอด้วย